ขอยังไม่ใช่แฟน ยังเป็นได้แค่ friend เมื่อไรจะได้เป็นเป็นแฟนของเธอ ขอบคุณนะที่ชอบเป็นห่วงจะไปไหนไอ้ฉันก็ห่วงแต่ว่าบางครั้งก็มีแต่ห่วงแต่ไกลเธอ โอ้ฉันเป็นคนพิเศษแต่ตอนนี้ต้องขออัปเดตขอเป็นได้ไหม ว่ามาคงจะเป็นเพราะฉันชอบเธอมากรู้ไหมตอนนี้มันเธอป่วยยาก ไม่รู้ว่าโกหก สุดท้ายก็ยังเบลอแต่เธอเป็นฉัน มีความรักหรือว่าความลับรู้ใช่ไหมว่าถึงมันยังเบลอแต่ให้เธอคนเดียวทั้งใจ แค่จะยอมรับแค่จะยอมรับก็เป็นสถานะหัวใจ จากเพื่อนเป็นแฟนไป
เรามันเคยสนิทกันมันมากไปนิดหรือกำลังดี จะถามให้ชัดๆไหมหรือไว้ติดตามตอนต่อไปดี
ความรักมันไม่ต้องใช้ความคิดและบางครั้งก็เป็นเพราะความใกล้ชิด เกินความรักเกินความรักเธอเป็นสิ่งรักที่เป็นสิ่งนี้ จะเป็นผู้ฉันชอบเธอมากรู้ไหมว่าตอนนี้มันทำเบื่อยัง
ไม่รู้ไปเลย
สถานะยังเบลอแต่ตาเธอมันชัดเลย เป็นความรัก
หรือว่าความลับ
รู้ใช่ไหมว่าถึงมันยังเบลอ
แต่ให้เธอคนเดียวทั้งใจ
แค่จะยอมรับแค่จะยอมรับก็เป็นสถานะหัวใจ ก็ยังไม่ใช่แฟน ยังเป็นได้แค่ friend เมื่อไรจะได้เป็นเป็นแฟนของเธอ แต่เธอเป็นฉัน มีความรักมีความลับรู้ใช่ไหมว่าถึงมันยังเบลอแต่ให้เธอคนเดียวทั้งใจ แค่จะยอมรับแค่จะยอมรับก็เป็นสถานะหัวใจ จากเพื่อนเป็นแฟน
แค่จะยอมรับแค่จะยอมรับยอมเลือกสถานะหัวใจ จากเพียงเป็นฟ้าหลบตา
สวัสดีครับ เจ ดี สปอร์ต สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีข้างหลังด้วยครับสวัสดีครับ
ขอเสียงพวกเราด้วยฮะ
ว้าวรู้สึกเหมือนเราไม่ได้เจอกันนานมากๆเลยนะครับ
คิดถึงมากๆ
คิดถึงกันไหมครับ แต่มีใครเพิ่งเคยเจอพวกเราเป็นครั้งแรกไหมครับ อ๋อ ไม่จริงนะเนี่ยคุ้นๆนะเนี่ย อ่ะแนะนำตัวกันก่อนไหม
ดีเลยครับผมโอเคนะครับเอ้ยโย
PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ
สวัสดีพี่ๆแล้วก็สวัสดี user ทุกๆคนด้วยนะครับพวกเรา PROXIE จาก Brothers Music นะครับ อ่า เกิดมาแบบนี้ครับผมครับยังไงฮะ
ว่า น่าจะยังมีคนยังไม่รู้จักชื่อเราเท่าไหร่ครับผมเรามาแนะนำตัวกันเลยดีกว่าจากฝั่งนู้นก่อน
อ๋อโอเคเอาเลยครับเอาเลยครับ
ได้ครับสวัสดีครับกรณ์ PROXIE ครับ
ครับผมสวัสดีครับทีม PROXIE ครับ
สวัสดีครับมี PROXIE ครับ
สวัสดีครับการ PROXIE ครับ
สวัสดีครับพีเตอร์ PROXIE ครับ สวัสดีครับโชกุน PROXIE ครับ
อ่าอ่าเพลงที่เพิ่งจบไปนะครับมีชื่อเพลงว่าอะไรมีคนรู้ไหมครับ
โอ้แต่เชื่อว่าตะกี้มีหลายคนพอจะรู้จักแล้วก็ร้องตามแบบพวกเรามากร้องกันเสียงดังมากครับผมชอบใช่ไหมฮะน้องเลอ เดี๋ยวมีอีกหนึ่งเพลงให้ช่วยกันร้องนะฮะ
เฮ้ย เดี๋ยวมาเช็คกันบ้านนะเนี่ย มาตรวจกันบ้านแต่ว่าแน่นอนวันนี้เราขนเพลงแบบมาเยอะแยะมากมายและเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินฉะนั้น ถ้าอยากเจอพวกเราบ่อยๆต้องช่วยกันร้องดังๆโอเคไหมครับ เก่งมากครับ ฝั่งนู้นมีอะไรพูดไหมฮะ
พร้อมแล้วครับตอนนี้ทุกคนพร้อมกันหรือยังครับผม เชื่อว่าเพลงต่อไปเนี่ยทุกคนก็น่าจะร้องเสียงดังได้นะครับผม ถ้าพร้อมแล้วเนี่ย เข้าบล็อกกันสิครับ
ครับผมพี่
ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปกันเลย
โอ้ เอ ก็เหมือนไม่ค่อยแคร์ก็เหมือนไม่ดูแล ต่อไป
เธอก็ช้าช้าช้าไม่มีเรื่องคุย เธอก็คงเดินเอง หน้าของคนไม่คุย ชอบทำตัวมัน ฉันไม่ชอบคุย ฉันชอบรับฟัง ส่งไลน์มากี่ครั้งก็อ่านอ่านอ่านทุกครั้ง ช้าไปสักนิดไม่ใช่คิดพูดกันนานๆเธอฟังฉันผิดเธอเป็นนางเอกเธอเป็นนางเอกเราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหม เพราะฉันเป็นคนไม่คุย อยากจะอยู่ข้างเธอเงียบๆแค่นี้ พูดไม่ยากแต่คนอย่างฉันมันพูดไม่เยอะพูดแค่นั้นเป็นคนคนนี้จะมีแค่เธอ รักได้หรือเปล่ารักได้หรือเปล่า คนไม่เก่งแต่มันรักจริง แต่เหมือนไม่ที่เธอ แต่ฉันนั้นจริงจัง ไปทำไมได้ไหมเชื่อทุกคำ ชัวร์รักฉันคอยบอก ที่เธอพูดไม่พอ เธอก็ ไม่ชอบคุย ฉันชอบรับฟัง ส่งไลน์มากี่ครั้งก็อ่านอ่านอ่านทุกครั้ง ช้าไปสักนิดไม่ใช่แค่คิดตัวกันนานๆเธอจะพาเอาฉันผิดเธอ ฉันเป็นคนไม่คุย อยากจะอยู่ข้างเธอเงียบๆแค่นี้ พูดไม่ยากแต่คนอย่างฉันมันพูดไม่เยอะ พูดแค่นั้นแต่คนคนนี้จะมีแค่เธอ รักได้หรือเปล่ารักได้หรือเปล่า แต่มันรักจริง
เธอรักเธอมีแสดงออกอยากจะรักเธอแล้วนะแต่ไม่มีใครบอก
พูดไม่เคยออก แล้วก็ทำไมต้องพูดกัน
ถ้าไม่เป็นต้องทำไงนะเธอเข้าใจป่ะ
พูดไม่เก่งแต่เธอเป็นผู้ชายนะ
ไม่เด็ก
พูดไม่ออกเอง
ฉันพูดไม่เก่งก็คุยกันก็มาเป็นแฟนเด้
เพราะฉันเป็นคนไม่คุย อยากจะอยู่ข้างเธอเงียบๆแค่นี้ พูดไม่ยากแต่คนอย่างฉันมันพูดไม่เยอะพูดแค่นั้นแต่คนคนนี้จะมีแค่เธอรักได้หรือเปล่ารักได้หรือเปล่า
เราเป็นแฟนกันเลย
ได้ไหม ก็เพราะฉันเป็นคนไม่คุย ฉันเป็นคนไม่คุย อยู่กับตัวเองมาตั้งหลายปีแต่ไม่มีใครรักสักที นางฟ้าจะแรงมีจริงใช่ไหม บอกฉันได้ไหมคนดี โอเคโอเคทำให้ฉันฝันร้ายมองไปก็มีแต่คนดูคล้ายแต่เธออยู่ในนั้น Oh baby girl ตอนนี้อยู่ที่ไหน You're so cute I I Don't leave me alone so we go cha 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 กันเธอ Hey girl เธอไม่ต้องสวยเลิศเลอจะไม่มีใครแย่งใจไปจากเธอ โอ้เธอ ได้โปรดอย่าหายไปไหน เธอช่วยเติมเต็มให้ใจผมหายดี ก็ oh stop ช่วงเวลาดีๆที่มีกัน baby girl please stop ให้เราได้คุยกัน Stop โอเคโอเคทำให้ฉันฝันร้ายมองไปก็มีแต่คนดูคล้ายถ้าเธอไม่อยู่ในนั้น Oh baby girl ตอนนี้อยู่ที่ไหน You're so cute I I baby don't leave me alone so we go Can do it. Hey girl เธอไม่ต้องสวยเลิศเลอจะไม่มีใครแย่งใจไปจากเธอ โอ้เธอ ได้โปรดอย่าหายไปไหน เธอช่วยเติมเต็มให้ใจผมหายดี
ขอวนเวลาให้หยุดเพราะฉันอยากจะอยู่กับเธอนานๆที่สุด
Hey
ท่อนต่อไปช่วยพวกเรา PROXIE ร้องได้ไหมครับ ว้าว ทุกคนเสียงทรงพลังกันมากเลยจะมีแรงร้องเพลง Kiss Kiss ไหมเนี่ย ฮะ จะมีแรงเหลือร้องเพลง Kiss Kiss ไหมครับเนี่ย เหลือใช่ไหมเหลือใช่ไหม เมื่อกี้ทั้งคนไม่คุยทั้งสถานะเบอร์ทั้ง stop ทุกคนร้องกันเสียงดังมากจริงๆขอบคุณมากครับ น่ารักที่สุดรักทุกคนมาก I love you
ในเมื่อในเมื่อมีเพลงแอบรักแอบชอบไปแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีบางครั้งบ้างครับที่คนเราจะผิดหวังกับความรักกันบ้าง แต่มีใครที่นี่ผิดหวังกับความรักบ้างไหมฮะ
ไม่มีเลยเหรอครับมีใครอกหักกันไหมฮะอกหักอกหัก
อ๋อไม่มีเลยนะครับ
แอบรักเพื่อนแต่เขาไม่รักเราอะไรเงี้ยมีไหมครับ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะครับ
เราแค่ช่วยกันจัดผม
ช่วยกันจับผมครับ
แค่นั้นเอง
อ่าเรียกได้ว่าอย่างตะกี้นี้นะครับผมเป็นอีกหนึ่ง moment สำคัญ อย่าลืมแฮชแท็กไปให้พวกเราดูด้วยนะครับผมแชร์กันไปเยอะครับกับ เจ ดี Westgate X PROXIE นะฮะ
อย่าลืมติดแฮชแท็กกันนะครับทุกๆคนนะครับ
ได้ไหมครับได้ไหมครับ ได้ไหมครับ ขอบคุณมากครับน่ารักที่สุดเลย
ทุกคนเป็นไงกันบ้างครับช่วงนี้สบายดีไหมครับ เป็นอะไรกัน <laughs> อยากฟังเพลงอะไรกันครับเมื่อกี้เราเกริ่นไปคร่าวๆแล้วอะ อะไรนะชนเหรอครับ
เกิดมาซะเศร้าเลย
ไหวไหมชน
องลีไหวไหมองลีไหวไหม
ไง กรรมการของเรากรรมการ
ถ้าคุณอยากดูชนนะครับพรุ่งนี้คุณต้องกดบัตรกันนะครับ
ไปครับไปครับกี่โมงที่ไหนอย่างไรเมื่อ
บัตรอะไรบัตรอะไรเกินเกินกัน
บัตร The Final Fantasy Second Concert ของ PROXIE นะครับผม สิบโมงที่ All Ticket นะครับ
ขอฟังเสียงคนมี plan จะไปกดพรุ่งนี้หน่อยครับ โอเคฮะ นะฮะเยี่ยมมากครับ
วิกเตอร์มีอะไรอยากให้กำลังใจแบบเราคุณคุณยายที่น่ารักไหม
ก็เอ่อ เอ่อคุณยายครับก็ คุณยาย ก็เอ่อก็ช่วงนี้นะครับผมสำหรับช่วงนี้ก็หวังว่าเราจะได้เจอกันในคอนเสิร์ตของเรานะครับผม
ครับผมก็คอนเสิร์ตครั้งที่สองพวกเรา PROXIE นะครับจากที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับ ฝากด้วยนะครับทุกคนพวกเราอยากจะเห็นทุกๆคนบนนั้นนะครับผมแต่วันนี้เราจะมาวอร์มเสียงกันก่อนด้วยเพลงเพลงหนึ่ง ที่มีชื่อเพลงว่า ที่ไม่รักครับ ฝากด้วยนะครับ
จะทำอะไรไม่เคยเข้าใจกับเธอสักอย่าง จะเดินไปไหนเมื่อไรต้องเดินกับเธอสักห่างตั้งแต่ในวันนั้นมาจนในวันนี้เพื่อนคนนี้ไม่มีเรื่องให้น่าจำจะใครต่อใครต่อใครจะดูเป็นคนสำคัญแต่ฉันก็ไม่จะว่าเดินกับเธอทุกวันจนถึงในตอนนี้ตอนที่เธอมีเขาคงสงสัยว่าทำไมฉันต้องที่ฉันทำแปลกไป ที่เธอ เคยแปลกใจ ไม่รู้ พูดได้ไหม คนที่เธอไม่รักรักเธอรักเธอ คนที่เธอไม่เคยสนใจสนใจเขาไม่เคยมองผ่านเธอให้เธอมองผ่านไป รู้ที่เธอไม่รักรักเธอรักเธอ คนที่รู้ว่าเธอรักใครรักใคร ทั้งเธอรู้ว่าจริงแล้วก็คงจะเปลี่ยนไป รู้ที่ทำให้เธอใจจะทำฉันไหม เขาเขาว่าเธอไม่เห็นไม่ดูได้ไง ก็เพียงแค่บอกรักก็เพียงแค่บอกไป เรื่องแค่นี้ทำให้ฉันทำไม่เป็นจะใครต่อใครต่อใครจะดูเป็นคนสำคัญแต่ฉันคนนี้ก็ต้องให้เธอทุกวัน ทำไมเธอไม่ตอนเนี่ยแต่เธอไม่มีเขาเธอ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  ที่ฉัน ทำแปลกไป ที่เธอเคยแปลกใจ ไม่รู้ พูดได้ไหม คนที่เธอไม่รักรักเธอรักเธอ คนที่เธอไม่เคยสนใจสนใจ เขาไม่เคยมองผ่านเธอถ้าเธอมองผ่านไปจะพูดออกมาได้มันก็สายเหลือเกินเธอไม่รักรักเธอรักเธอเธอจะรู้ว่าเธอรักใครรักใครถ้าเธอรู้ความจริงแล้วก็คงไม่เปลี่ยนไป เธอไม่รู้ไม่รู้จะคิดยังไง เธอยิ่งไม่รักและเธอก็เคยมีใจ เรื่องที่เธอไม่พูดก็ไม่เป็นไร ลืมมันไปลืมมันไปไม่ควรเก็บใส่หัวใจ เธอไม่รักรักเธอรักเธอคนที่เธอไม่เคยสนใจสนใจ เขาไม่เคยมาผ่านเธอถ้าเธอผ่านไป จะพูดออกมาได้มันก็สายเหลือเกิน เธอรักเธอเธอจะรู้ว่าเธอรักใครรักใครถึงเธอรู้ความจริงแล้วก็คงไม่เปลี่ยนไปที่ทำได้ในตอนนี้ก็แค่ลืมให้ลง คนที่เธอไม่เคยสนใจสนใจ เขาไม่เคยมาผ่านเธอถ้าเธอผ่านไป จะพูดออกมาได้ เธอไม่รักรักเธอรักเธอเธอจะรู้ว่าเธอรักใครรักใคร ถึงจะรู้ความจริงแล้วก็คงไม่เปลี่ยนไปที่ทำได้ในตอนนี้ก็แค่ลืมให้ลง
ขอบคุณที่เลยนะครับขอบคุณครับ
ผมว่า ใกล้ถึงเวลาที่เราต้องส่งการบ้านแล้วนะฮะ
ทุกคนพร้อมส่งการบ้านไหมครับ พร้อมแค่ไหนฮะ
โอ้ อะไรพร้อมจะไปเหรอครับ
กระโดดขึ้นข้างหลังผมไหมฮะใครนะ
เฮ้ยแต่ว่าพูดถึงพร้อมจะไปนะผมไม่ได้ฟังโซโล่ PROXIE มานานแล้วนะครับ
จริงครับ เราจะลอง rerun เป็นแบบน่ารักน่ารัก recap ไหม
ขำๆเผื่อจะไปแบบจะได้ไม่ตกใจเวลาไปเจอในแบบเอ่อ
นั่นนั่น
ที่ที่นู่นอิมแพค
อ๋อ ขอบคุณครับหมายถึง อ๋อโอเคมีคุณยายบอกว่าหลานวิกทิชชู่ติดฮะ ขอบคุณนะครับ
ไหนวันนี้มีคุณยายหลานวิกบ้างไหมครับ
เอาแล้วมามีแล้วของคุณยังไงเนี่ย
โอ้อามามีมามี
เอาแล้วถ้าของคิมของคิมต้องเรียกไงดีครับของคิมของคุณของคุณเรียกไงดีครับ ถ้าของคุณนี่ต้องเรียกไงฮะ อะไรนะ เรียกที่รักเลยเหรอฮะ โอ้โห
เอาแล้วแล้วแล้วพี่การอ่ะพี่ผู้ใหญ่
เอาแล้วถ้า
สวัสดีครับผู้ใหญ่
เอาจริงนะตอนผมเห็นใน broadcast ผมรู้สึกเขินตัวเองมากเลยในการผมพิมพ์เข้าไป คนอื่นเขาดูแบบหม่ำหมีหลานวิกหลานยาย
คุณอยากมีคุณอยากมีหม่ามีหรือเปล่า
มามีพี่กันฮะมามีพี่กัน
โอ้ โห
มานะมานะ
รู้สึกเขินตัวเองไงก็ไม่รู้อะ เหมือนเราเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วเราต้องเป็นแบบต้องมีหม่ำหมีอะ มันก็แปลกๆนิดนึงนะฮะ
อ่ะแล้วโชกุนล่ะโช
แล้วของโชกุนอะ อะไรนะครับ
ต้องถามว่า จะเป็นน้องกุลหรือพี่เป่าวลินดีครับ
โอ้ ถ้ามาพี่เป่าลินแล้วเราน้องกรของเราอะฮะ
น้องกอของเราฮะ
ช่วงนี้แต่ช่วงนี้เขามีเขาเหมือนเขามีชื่ออีกชื่อหนึ่งป่ะฮะ
เป็นอะไรครับ
เขาชื่ออะไรนะครับ พี่สกายป่ะพี่สกาย
你好
เอ่อ นี่ฮาวนี่ฮาว ครับผมก็ชื่อพี่สกายนี่ได้มานี่ไม่ใช่โชคช่วยนะครับทุกคน
งานขิงเฉย
เอองานความสามารถล้วนๆอ่ะ
อ่ะเอาเอาจริง
ขายหน่อยขายหน่อย
ขายหน่อยครับเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนก็ได้ครับก็จริงๆ PROXIE พูดเยอะนิดนึงเพราะว่าเราคิดถึงทุกคนมากๆจริงๆนะครับเราไม่ได้เจอเลย
จริงครับ ที่ต้องต้องขอบคุณทาง เจ ดี Sport ด้วยนะครับผมที่ทำให้ PROXIE เนี่ยได้มีโอกาสมาเจอกับแฟนๆ USER อีกครั้งหนึ่งขอเสียงให้ เจ ดี Sport หน่อยครับผม
ยอดครับปรบมือถูกต้องแล้วครับผมถูกต้องแล้ว
อันนี้ยังไม่จบนะครับผมขอบคุณล่วงหน้าครับผม
อ่าแน่นอนก่อนว่าเราถึงเวลาแล้วล่าสุดเราเพิ่งปล่อยซิงเกิลล่าสุดไปมีชื่อเพลงว่า
เสียงดังฟังชัดมาก
อุ้ยเราไม่ค่อยได้ perform ที่ไหนเลยเนาะ
เอาจริงตื่นเต้นนะฮะเราเราต้องตรวจการบ้านก่อนไหมหรือเราตรวจการบ้านระหว่างข้างในเลย
ระหว่างไหม
ระหว่างโชว์เลยใช่ไหมฮะ
ขำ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 
แบบ feel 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 feel
เฮ้ยไม่แต่มี บางคนมีบางคนมีบางคนบอกว่าอยากตรวจก่อน
อ๋อจะได้ฝึกจะได้ฝึก
เพราะเขาเพราะเขาแบบฝึกมาอย่างดีเพื่อสิ่ง
โอเค
อ่
นี้
เอ
า
ใช่ไหมฮะ
อ
อ่ะเริ่มยังไงเริ่มยังไง
ลองทดสอบนะฮะเอาแค่ฮุกสั้นๆพอ เธอไม่ต้องพูดอะไรออกมาสักคำ ให้ใจเรานั้นคุยกันได้ปะ
ว้าว
โอ้
อยากอยากโชว์แล้วเพลงนี้แบบโคตรมาแล้วจริง
มานะมานะมานะ
Hey yo, Sorry, sorry, be back. Yeah, yeah, oh, hey, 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 one for the money, two for the love. We gonna rock you. Are you ready? Yeah, uh-huh. Sorry, sorry, be back. ก็ไม่มีใครเลย tonight แค่เธอกับฉันมันก็ดีนะ alright เป็นตัวเองได้สบายแค่ปิดประตูนั้นซะแล้วมาเปิดใจได้ไหมฉันอยู่นี่ไงไม่ต้องอายก็ตาม feeling ไม่แค่ไม่รอต้อง waiting แค่เธอทำตัวให้ผ่อนคลายนั่งจิบกาแฟก่อนไหม Netflix ชอบดูเรื่องไหนดูจบกันนี่โอเคไหมแค่เธอขยับเข้ามา Can't take it no more หลับตาเอาไว้เธอไม่ต้องพูดอะไรออกมาสักคำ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 ให้ใจเรานั้นคุยกันได้ก่อนสักวันสักวันสักวันก็แค่ให้อารมณ์พาไปดีไม่ดีให้เธอเงียบเอาไว้ Let me kiss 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 baby Come come baby If you don't mind here be with me ถ้าฉันเป็นเธอจะแย่ก็ไปคิด baby
Sorry sorry
ฉันจะปล่อยใจ tonight ให้เธอปล่อยใจเอาไว้ Cause I'm the evening rise แต่ในเวลาประมาณคงไม่คิดว่าจะ Kiss ก่อนค่อยไปต่อ Kiss ไว้ก่อนค่อยคิด Kiss ก่อนค่อยคุยต่อ Kiss a little bit อยากให้เธอนั้นขยับเข้ามา I can't take it no more หลับตาเอาไว้เธอไม่ต้องพูดอะไรออกมาสักคำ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 ให้ใจเรานั้นคุยกันได้สักวันสักวันสักวันก็แค่ให้อารมณ์พาไปดีไม่ดีให้เธอเงียบเอาไว้ Let me kiss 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 เธอไม่ต้องพูดอะไรออกมาสักคำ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 ให้ใจเรานั้นคุยกันได้สักวันสักวันสักวันก็แค่ให้อารมณ์พาไปดีไม่ดี เธอเงียบเอาไว้ Let me kiss เธอไม่ต้องพูดอะไรให้ใจเรานั้นคุยกันได้ปะ สักวันสักวันสักวัน ก็ให้อารมณ์ต่อไปดีไม่ดีให้เธอเงียบเอาไว้ Let me kiss kiss kiss
ขอเสียงปรบมือให้กับ PROXIE
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เลยสุดยอดไปเลยนะคะอ่ะได้ยินว่าได้ยินว่าเดี๋ยวน้องๆเนี่ยจะมาถ่ายรูปกับแฟนคลับ USER ทุกคนด้วย แต่ว่าในตอนนี้ก็ให้น้องๆลงไปซับหน้ากันสักเล็กน้อยนะ
ครับผม
เป็น special request กลัวรูปไม่หล่อ เอาโอเค เดี๋ยวเราจะกลับขึ้นมาพูดคุยกันแน่นอนทุกคนก็เตรียมกล้องเอาไว้ในการถ่าย moment น่ารักน่ารักของน้องๆทุกคนด้วยอ่ะตอนนี้ให้ทุกคนลงไปพักกันได้ก่อนเลยนะ เดี๋ยวซับหน้าแป๊บเดียวแป๊บเดียวแล้ว
ขอบคุณครับเดี๋ยวมานะครับเดี๋ยวมาครับ